แล้วก็ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา ไม่น่าเดี๋ยวไม่น่าก็น่าจะเชื่อมเน็ตรอไว้เลยนะเนี่ย วันนี้ก็จะมาสอนกู้คืน สำหรับใครที่ลืมรหัส Facebook นะครับ โดยสาเหตุก็ มีคนที่เขาลืมรหัส Facebook ก็โทรมาถามผมนะครับว่า พี่ครับผมลืมรหัส Facebook ต้องทำไง ตอนที่เขาโทรมานั้นผมได้ยินว่าพี่ครับ รับแฮ็กเฟซไหมครับ ไม่รู้นะว่าเขาได้พูดไหมแต่ผมได้ยินประมาณนี้เนาะแต่ <coughs> ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะครับนะ เฮ้ย อุตส่าห์กูรีบกลับมาจากโรงเรียนก็ผมก็เลยรีบทำให้เลยนะครับก็ต้องขอโทษนะครับที่ผมหายไปนะ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ว่า ผมเป็นไข้อาทิตย์วัน อาทิตย์ที่ผมไม่ได้ลงล่าสุดนะประมาณวันนั้นเป็นวันสอบภาษาไทย เป็นวันศุกร์เป็นวันสอบภาษาไทยแล้วผมรู้สึกว่าผมจะเป็นไข้ตั้งแต่วันพฤหัส แล้วทีนี้เรียบร้อยโดนครับเป็นไข้วันศุกร์เลยเพราะว่าต้องบืนตัวมาสอบ วิชาภาษาไทยที่มันสอบทั่วโลกไงนั่นแหละครับโดนเลย ไข้แดกเลยเหี้ย <coughs> แล้วก็กว่าจะหายไอก็ใช้เวลา 2-3 อาทิตย์นะ ตอนนี้ก็เสียงหายปกติแล้วแต่ตอนนี้คือมันมาติดสอบเพราะว่าผมจะสอบ 9 10 11 เดือนนี้ซึ่งตอนนี้คือมันต้องติวข้อสอบเพราะว่าผมก็ยังไม่อยากติดศูนย์คะแนนเก็บก็ไม่ค่อยมีเนื่องจากว่ามันเรียนไม่ค่อยทันนะแต่ว่าคะแนนฐานะของงานผมก็มีอยู่นะโอเคนอกเรื่องมามากเกินไปแล้ว <coughs> ตอนนี้ผมจะพามา อันนี้เป็นเฟซรองผมนะครับผมไม่ได้เข้าเฟซหลักนะ ผมจะมาสำหรับใครที่ลืมรหัสนะ ผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่ลืมรหัสคือคุณจะต้องมีเบอร์ <coughs> โทรศัพท์ของคุณซึ่งเบอร์โทรศัพท์ของคุณนั้น จะต้องอยู่ในเครื่องของคุณคุณจะต้องใช้เบอร์นั้นคุณถึงจะกู้คืนขึ้นมาได้ โอ้มาเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเมื่อกี้มีแขกมานั่นแหละครับสำหรับใครที่จะต้องกู้นะคือผมย้ำเลยว่าจะต้องมีอีเมลอยู่ในเครื่อง คือคุณถ้าคุณล็อกอินด้วยอีเมลคือคุณไปเชื่อมกับอีเมลนั้นก่อนเลย คืออีเมลนะคือคุณจะต้องเอาไปลงที่ คือคุณจะต้องมีอีเมลที่มันเชื่อมกับตรงนี้ เฮ้ยทำไมกูต้องมาอธิบาย <coughs> ทำไมกูจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรนะเพื่อสำหรับใครที่ยังกู้ไม่เป็นนะ ไม่ใช่ดิเหี้ยคนละ ทั้งค่า นี่นะสำหรับใครที่จะกู้นะคุณจะต้องมี นี่ครับ คุณจะต้องมี หมายข้อมูลติดต่อคุณจะต้องใส่เบอร์ของคุณไปแล้วแล้วก็การยืนยัน คุณจะต้องมี พวกเบอร์นามสกุลอยู่ในนี้เข้าใจนะถ้าคุณมีถือว่าคุณสามารถกู้ได้ <coughs> มาต่อ สมมติว่าผมจะกู้คืนไอ้ดิวค่ะ สมมติว่าผมจะกู้คืนลิงไก่นะ เราก็กดมาตรงที่ลืมรหัสผ่านนะครับ นี่ครับมันจะมีทางด้านของเบอร์ซึ่งเบอร์นี้ถ้าเรายังใช้อยู่มันก็จะเด้งข้อความเข้าเครื่องเราเองเลยแต่นี่ไม่ใช่เบอร์ผมนะ นั่นแหละครับนะนี่ก็คือวิธีการกู้เราก็กดว่าถัดไปได้เลย แล้วมันก็จะมี ตุ๊ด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 ข้อความเข้าแล้วเราก็สามารถเอาข้อความมาใส่ตรงนี้แล้วเราก็รีเซ็ตรหัสได้เลย อีกทางนึงก็คือทางด้านของอีเมลอีเมลก็จะเหมือนกันครับแบบนี้แหละทำแบบนี้เลย นะเรากดเข้ามาแล้วก็จะมี ข้อความเข้าให้สำหรับการรีเซ็ตรหัส Facebook นะมันก็จะประมาณนี้นะ แต่ ผมก็สำหรับใครที่กลัวว่าตัวเองลืมหรือว่าตอนนี้คือตัวเองยังอยู่ใน Facebook อยู่แต่ว่าตัวเองลืมรหัส ก็ขอให้แนะนำว่าไปเปลี่ยน <laughs> รหัสจบแค่นั้น นะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่กลัวว่า เวลาพี่ครับผมเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่อย่างนี้ล่ะผมเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่คืออันนี้คือพี่ช่วยไม่ได้ ถ้าน้องเปลี่ยนเบอร์คือพี่ช่วยไม่ได้จริงๆถ้าน้องไม่ได้ล็อกอินกับ Gmail ไว้คือพี่ช่วยไม่ได้ถ้าเป็นน้องล็อกอินกับ Gmail ไว้ง่ายๆเลยคือน้องเข้าไปติ๊กตรงว่าส่ง SMS มาทาง Gmail แค่นั้นอันนี้ก็คือได้เลยแต่ว่าถ้าน้องเปลี่ยนเบอร์คือน้องเปลี่ยนเบอร์แล้วน้องไม่ได้ผูก อีเมลไว้กับเฟซคือพี่ช่วยไม่ได้ เพราะว่าจะมาขอพี่แฮกเฟซคือ ถ้าใครอยากให้พี่เล่าวีรกรรมเกี่ยวกับ การที่ ผมมีหลายๆเฟซเนี่ยหลายๆเฟซประมาณ 4-5 เฟซเนี่ยคือพี่มีไว้ทำอะไรถ้าใครอยากให้พี่เล่าวีรกรรมวัยเด็กไว้ก็ขอคลิปนี้ให้ถึง ไม่อยากผู้อยากเล่าไว้ ขอสัก500ไลค์ไปถ้าถึงผมยอมเล่าเลยคือมันเป็นวีรกรรมที่สุดแสบแล้ว ไม่ค่อยดีนะก็เอาเป็นตัวอย่างนะตอนเป็นตอนที่ผมที่แบบกำลังเหลืองๆ นี่แหละครับ มาแล้วก็แฮกเฟซบุ๊กนี้มันแฮกไม่ได้นะถ้าเราไม่ดักรหัสเอาคือแม่งแฮกไม่ได้ Facebook ต้องเข้าใจก่อนว่า Facebook มันเป็นระบบใหญ่ คือคนใช้เขามีหลายล้านคนมากมึงจะให้มันเป็นแบบกระจอกง่อยๆเหมือนกับ พวกเกมบางเกมที่แบบแฮกพลแฮกเพชรได้คือมันไม่ใช่ครับ แฮกการ Facebook นี่คือมันมีการเอาไปใช้เชื่อมหลายอันมากเพราะฉะนั้นความแน่นหนาของมันน่ะเยอะโคตรไม่งั้นไอ้พวกนักแข่ง ทั้งหลายที่เขาล็อกอินด้วยเฟซน่ะโดนแฮกกันระยำแล้วนะสำหรับใครที่กลัวว่าตัวเองอาจจะเปลี่ยนเบอร์อาจจะนู่นนี่นั่นแต่ว่ากลัวว่ามันจะแบบหายไงก็แนะนำให้มาเข้ามาที่การรักษาความปลอดภัยนะครับ ให้ทุกคน ย้ำนะครับให้ทุกคน ไปใส่ตรงนี้ครับ เลือกเพื่อน 3-5 คนที่จะติดต่อได้ถ้าคนถูกบล็อกโดยไม่สามารถไม่ให้เข้าสู่ระบบได้ อันนี้คือมันจะดีคือเราจะสามารถติดต่อเพื่อนได้โดยแน่นอนเพื่อนที่ผมเอามาก็เฟซรองผมนะครับไอ้เฟซไม้ไงลิงไก่ เฟซรองทั้งหลายของผมนั่นแหละครับที่ผมเอามาใส่นะนั่นแหละอันนี้ก็แล้วแต่โทษนะว่าทุกคนจะใช้เฟซพ่อแม่ก็ได้เฟซที่สนิทจริงๆอย่าแนะนำว่าอย่าไปใช้เฟซเพื่อนนะเดี๋ยวมันจะโดนมันเกลียนนะหรือว่าจะลงทุนสมัครเพิ่มสัก3เฟซมาเพื่อใช้อันนี้ก็ได้นะ แล้วทีนี้ผมก็บอกไว้เลยว่า Facebook นั้นถึงแม้จะว่ามันไม่สามารถแฮกได้แต่มันมีจุดอ่อนคือมันสามารถดักรหัสได้ ดักรหัสคืออะไรก็ไม่ขอพูดเยอะนะการดักรหัสก็คือดักรหัสนั่นแหละครับ นะ นั่นแหละครับ แล้วทีนี้ถึงบอกว่ามีการดักรหัส แต่ Facebook เขาก็แก้ตัวตัดมาแล้ว คือการล็อกอินแบบ 2 ชั้น การล็อกอินแบบ 2 ชั้นนี้แนะนำให้ทุกคนมาเปิด แต่การล็อกอินแบบ 2 ชั้นก็เหมือนกับมีดสองคมครับ คือถ้าทุกคนเปิดแล้วทุกคนลืมรหัส หรือว่าทุกคนจะไปเข้าที่ไหน คือทุกคนจะชิบหายก็คือว่า ไม่สามารถเข้าได้ เพราะมันจะเข้าได้แค่เครื่องของเรา มันจะส่งSMS มาทาง <coughs> เบอร์ของเรา เพื่อให้เรายืนยันอีกครั้งว่า นี่เป็นคุณใช่ไหมตึ๊ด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 นี่คือมันจะไปดักทางของไอ้พวกที่มันชอบดักรหัสนะ มันจะไปดักทางพวกนั้น แต่เขาก็มีสิ่งที่มาให้คือ มันจะเป็นรหัสตัวเลข ซึ่งตัวเลขตัวนี้ <coughs> เราสามารถเอามาใส่ตรงที่มันให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งได้ ใส่ปุ๊บแล้วเราก็จะเข้าถึงเฟซได้ นี่คือการกู้อีกแบบหนึ่ง คือมันจะเป็นการกู้ที่แบบใช้การกู้แบบการยืนยันสองชั้น แต่แบบนี้ก็คือมันก็ไม่เหมือนกับการกู้หรอกครับ เพราะว่าเราจะต้องจำรหัสเก่าเราได้เราถึงจะเข้าการแบบล็อกอินแบบสองชั้นได้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เห็นแล้วกันสำหรับใครเผื่อใครงง <coughs> คลิปนี้ถ้าพูดงงก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็ลืม limit การพูดแล้ว เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมานาน เฮ้ย ก็ช่วงนี้ก็หน้าฝนอากาศแปรปรวนก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ผมอยู่ในหน้าล็อกอินสองชั้นก่อนเลยแล้วกัน สรุปคือผมมันจะต้องมาใช้คอมด้านนอก เพราะฉะนั้นผมก็ ขออธิบายแบบนี้เอาแล้วกันนะ คือการล็อกอินสองชั้นเหมือนกับว่า เราสามารถใช้โทรศัพท์เรานะเข้าทุกอย่างได้ตามปกติ แต่ถ้าเราไปใช้คอมทางนอก สมมุติว่าผมไปร้านเกม ผมจะเอาคอมที่ร้านเกมเข้ารหัสเฟซผม เข้าไปปุ๊บก็ตอนแรกเราก็ใส่รหัสผ่านใช่ไหมอีเมลปุ๊บปุ๊บปุ๊บ password ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรากดยืนยันปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่า โปรด กรอกตัวเลขที่เราส่งไปให้ท่าน ก็ยังเป็นตัวเลขประมาณหกอะไรนี่นะครับ ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่สามารถเข้าได้ แต่ถ้าเรามีเราก็สามารถเข้าได้ นี่คือจะเป็นข้อแตกต่างก็คือมันเป็นไว้สำหรับพวกที่เอาไว้ดักรหัสคนอื่นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปเปิดการแจ้งเตือนเวลามีคนเข้ามาเล่น Facebook เราก็ไปเปิดซะนะครับ ก็ไปเลื่อนหาคลิปดูได้นะ คลิปก็ไม่ได้เก่ามากนะ ก็น่าจะหากันได้นะครับ นี่ก็จะเป็นการที่กู้ Facebook นะครับ นะ ก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ทบทวนให้ การกู้คือเราจะต้องมีอีเมลก่อนเลย หนึ่งคืออีเมลนั้นจะต้องอยู่ในเครื่องเรา สองคือเบอร์ เบอร์นั้นจะต้องอยู่ใน Facebook และโทรศัพท์เรา ถ้าเรามี2อย่างนี้เรากู้ได้ แต่ถ้าเราไม่มีจบ วาดรูปอยู่ไหนวะ แก้ไข นี่สมมติว่านี่เป็น Facebook ใช่ไหมครับ เวลาเราเข้ามาปุ๊บ แล้วก็สามารถ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ สมมติว่านี่เป็น เบอร์ผมนะนู่นนี่นั่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็จะส่งรหัสมาทางเบอร์ผมแล้วผมก็แค่เอามากรอกตรงที่เรา ลืมรหัสนะจบแค่นั้น แต่มันจะมีจุดพีคคือบางคนก็เขาไม่ใส่เบอร์คือถ้าใครไม่มีทั้งเบอร์ไม่มีทั้งอีเมลคือ จบครับคุณไม่ต้องพยายามเลยคุณไปสร้างเฟซใหม่เลยครับ เพราะว่า มันแก้ไม่ได้ถ้าคนไม่ได้มี ทั้งอีเมลและเบอร์อยู่ใน Facebook คือมันแก้ไม่ได้แค่นี้คือจบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปหาไอ้พวกที่มันบอกว่ารับแฮกเฟซ2ชั่วโมงได้150บาท 1,500 อย่าไปเชื่อครับ ผมขอย้ำเลยนะว่า Facebook มันไม่ใช่อะไรที่มันจะไป แฮกง่ายๆ เพราะว่ามันก็บอกอยู่ว่ามันเป็นเครือข่ายใหญ่นะ เครือข่ายใหญ่ก็คือเครือข่ายใหญ่คือมันแฮกยากนะเครือข่ายใหญ่นี่มันไม่ใช่แบบ อยากแฮกก็แฮกได้โอ้กูอยากแฮกว่ะไม่ใช่มันเป็นเครือข่ายใหญ่นะ อย่างนี้ก็บอกให้นะครับนะก็เป็นความรู้อีกแล้วนะ ก็ช่วงนี้ก็ขอตัว ลาไปสัก2อาทิตย์3อาทิตย์นะเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงสอบนะแต่ว่าถ้าปิดเทอม ก็จะกลับมาทำให้ทุกคนดูนะครับคลิปนี้ก็จะเพียวๆนะไม่มีตัดตรงตัดต่ออะไรเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับพี่ที่เขา ขอให้ผมมาสอนวิธีกู้ก็ ถ้าฟังคลิปนี้แล้วมันไม่ชัดเจนก็ไปพิมพ์ใน YouTube ได้นะครับวิธีสอนกู้รหัส Facebook คือมันจะขึ้นมาให้เต็มหน้าจอเลยนะคือมันจะขึ้นมาเยอะมากก็เลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งไปทำเราเอานะครับแต่ส่วนมากมันก็จะสอนแบบเหมือนกันนั่นแหละนะ สอนกู้ รหัส Facebook เฟซ อ้าวเพลงกู้รหัสไอสัตว์สอนดิ สอนกู้ นี่เห็นไหมก็มีเต็มเลยก็มาหาเอาไปใช้ได้นะ นี่เห็นไหมอันเช่นคนนี้เห็นไหมเขาสอนนะกู้บัญชีเฟซเข้าอีเมลและเบอร์โทรไม่ได้ก็มาหาดูได้นะครับนะ ก็ ผมก็ขอย้ำนะครับว่าผมไม่รับแฮกเฟซใดๆทั้งสิ้น นะ ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมมาเล่าวีรกรรมตอนเด็กๆก็ ขอคลิปนี้ให้ถึง500ไลค์ไม่ค่อยอยากจะพูดสักเท่าไหร่ <laughs> มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ค่อนข้างผิดกฎหมายด้วยนะ โอเคครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again goodbye ครับ